ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
บ่มักนิสัย เขาสิว่าลอกนะครับ
<laughs> ถืกใจมาดามแท้น้อบาทนี่เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฟังไปนำกันเลยเด้แมวเหมียวมาเลย มาดามกำลังอัดคลิปอยู่พอดี
เขาสิว่าลอกเขาสิว่าลอก
พุ่นน่ะเพิ่นว่า
บ่มักนิสัย
เพิ่นว่าสิเดี๋ยวอัน เอฟ ซี สิว่าลอก สิว่าลอกผู้อื่นว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็
เดี๋ยว
เป็นเป็นบ่มั่นใจเนี่ย
งวดนี้บ่
ครับแต่ว่ามันมันก็มีสิทธิ์คือเก่าล่ะเนาะยามหมู่นี้เนาะ
จ้าแม่นอยู่แม่นอยู่ตา
เก้าหกเก้าหกเขาเต็มเต็มบ่
โอ้ยเต็มแล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใส่น้อ อ่า เอาเดี๋ยวเด้อตาแป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่ง บัดสิเอาคือหาบ่เห็นบาดนี่เอาไปไว้ใส่ของเพิ่นน้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่น้องค่ะ
ไม่น่าถึงเลย
ทิมจังใดเมียนดีคักหลายจังซี่ล่ะแมวเหมียวอยู่ไหนคะ คุณไปซ่อนอยู่กับใครคะเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วค่ะเจอแล้ว เจอแล้วค่ะเจอแล้วบาทนี่ อะตาว่าจังใดเข้าเต็มเต็มของแมวเหมียว เข้าไปที่หกเออเก้าหกตรงๆพ่อแม่พี่น้อง
ตัวแรกเลยว่ามัน
นี่ได้ฟังเสียงเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงแล้วเด้อค่ะนี่เด้อนี่แหละคือแมวเหมียว
ตัวแรกเลยว่ามัน
แมนค่ะวงกลมอันแรกเลย สุดยอดสุดยอดเบาหน่อยจาก
เอา ตัวใดเก่งก็ลงก้อนหมู่ผมไปซื้อคือกันเด้อ
ค่ะ
ซื้อลำลำเขาสิ
หมานบ่ตา
เขาว่าเขาถามเลย
หมานบ่หมานบ่หมานบ่หนักบ่เข้าตัวเน้นตัวจอตัวนี้
แม่จนล่าเป็นแม่จนล่า มือนึงก็เขาไปซื้อมือนึงก็เขาไปรับเงินโอ้ยล่าล่าล่า
<laughs> ว่าเด้อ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 ได้ยินบ่ เอฟ ซี ค่ะตาเพิ่นว่าเพิ่นล่าว่าซั่นล่าไปรับตังค์
เด็กน้อยเขาว่า แม่จะตายแล้วเจ้าเฮ็ดจังไดมันมาจุดดีแต่ปะตะวัน
<laughs> อือฮะอือฮะ
อ้าวจุดพิเศษจุดพิเศษ
วันล่ะมีสูตรพิเศษเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของคุณตาแมวเหมียวค่ะที่มาดามบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายนะ โอ้ไม่ใช่ผู้หญิงนะแมวเหมียวเป็นผู้ชายเนาะ เป็นผู้ชายค่ะได้ยินเสียงแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อ้ำผู้ใดสิตามของแมวเหมียว ตัวจริงเสียงจริง
ผู้ชายแล้วก็เฒ่าพร้อม
ค่ะ
แล้วก็เฒ่าพร้อม ผู้ใต้ลงเท่าพร้อมนะ
อ้าว คันคันเฒ่าเลขเข้าดูปานนี้ก็สิกระชุ่มกระชวยขึ้นอยู่ซั่นแหล้วตาอายุก็สิอ่อนลงอยู่ตัวหลายเติบอยู่ซั่นแหล้วเนาะเอาตัวเน้นตัวเจาะอีกคือเก่าเด้อตาเด้อ
ที่กระเท่าก็เมื่อวานไป โอ้ย
<laughs> ลูกเล่นแพรวพราวเด้อพี่น้องเอ้ย คุณตาจากจากไสก็คือคุณตา คุณตาอยู่ไสก็
ว่าปีนี่ล่ะว่าปีปทุมสารคาม
ว่าปีปทุมว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องสารคามเด้อค่ะเด้อ
ที่แรกก็ลงสาว่าปี
ค่ะ
บ่อยากเอาซื้ออำเภอกระจอกไปนั่นนะ
อ่าโอเคโอ้ยบ่เป็นหยังสิได้ชื่อเสียงดังตัวอำเภอเจ้าของ เอาว่ามาตาพร้อมแล้วเด้บาทนี่ เอฟ ซี รอเด้บาทนี่เห็นไปแล้วเด้อ เอฟ ซี
ละ
ของคุณตาเข้าตรงๆเด้อค่ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะเก้าหก
ละ แต่ว่า ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้โลนี่มันจะออกหกสามเดียวได้บ่
ห่วย <laughs> เอาแล้วได้อเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้องไปฮอดไปฮอดอัน อันอันแนวอื่นพุ่นเด้อบาทนี่เด้อ
อ่า
เอา
เลขจะได้สิออกไอ้โลไปซั่น
เป็นประมาณนั้นบ่ตา
ถ้าป้าปากแล้วหกสามเดียวปนว่าเขาว่า
โอ้โธ่คุณตาว่าธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเป็นโลได้วะบ่ว่าดอกแนวมัน
อ่าฮะเอา
บ่บ่บ่ บ่เคยได้จักจ้ะ
จ้า เอาตัวนี้ละฮะมีผู้โชคผู้หมานำ
อ้าว
งวดนี้เอาเข่งๆเดี๋ยวเด้อตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว สาม
ของคุณตานี่เขาจะงวดแล้วฮะ งวดก่อนนี่เขาเข้าบ่ฮะ แต่ว่าเข้ามาหลายงวดอยู่เด้เนาะ
มันก็เขาแต่ตัวเด่นตัวรองล่ะบ่พลาดดอกหมู่นี่
โอ้เข้าตัวเด่น เตรียมเตรียมตัวเด่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอามามาคุณตาบาดนี้พร้อมแล้วค่ะ
เด่นกับรองนี่ว่ามันพลาดยากอยู่ ถ้ารอบนี้สงสัยมันคะแนนมัน แปะกันไหม
ค่ะ
โอ้ยแต่เก่ามันตัวเด่นนี่คะแนนมันไกลหมู่แบบสูงเร็วเลยเลยเด็เต็มหน้ากระดาษ เอ สี่
<laughs>
ตัวตัวใดตัวเด่นนี่เต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วผมเขียนตัวน้อยดี มันไม่เห็นหุ่งนะ
มันไม่เห็นหุ่งว่าซั่นว่าเอาปานนั้นล่ะตา เอฟ ซี จังมักมาดามก็เขียนตัวใหญ่คือกันล่ะ เอฟ ซี ก็รุ่นราวคราวเดียวกันพี่ละ ฟังเสียงแต่ละคน
เป็นสาม
เด่นสาม
รองหนึ่ง
รองหนึ่งเอาเตรียมตัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฟังไปนำกันแล้วก็เขียนไปเลยณตอนนี้เลยล่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามเก้า
สามเก้า
ยิ่งไป
อันนี้คือตัวเด่นเนาะบ่ทันถือคิงแล้วอยากได้เม็ดเดียวแข็งๆเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าเออมีอยู่
หนึ่งเก้าเลยบ่ตา
จ้ะหนึ่งเก้าไว้
หนึ่งเก้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งห้าที่เป็นตัวกันเด้อบอกก่อน
จ้ะหนึ่งห้านี่เอาไว้เป็นตัวกันเนาะ
เอาสามตัวลงเบิ่งกัน
จ้ะสามตัวว่า
ก็เป็นหกสามเดียวเลยเก้าสามเดียว
เก้า
เก้า สามหนึ่ง
สาม เก้าสามหนึ่งเก้าสามศูนย์เอียวมันบ่เป็นศูนย์ติ ห่วย
วันน่ะ หนึ่งนี่ล่ะ
<laughs> ไฟเอียวอ่ะเก้าสามหนึ่งเนาะ
เออเขามาเขาว่าหนึ่งนี่ล่ะ
ว่าเอาจังสั้นเตะเอาเก้าสามหนึ่งเม็ดเดียวบ่
เออแต่ที่ว่าไงจะดอกสามศูนย์ก็ได้
จ้ะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
อ่าครับที่เจ็ดกคหกแปด
อ่า อ้าว
เขียนไว้
จัดมาบัดนี้วงกลมมีตัวใดเบิ่งไปพร้อมๆกัน
เขียนไว้
เอฟ ซี คอมเอ
ว่ามันไว้ว่ามันหนี
เตรียม เตรียมอันกัน
มันหนีเดี๋ยวเนาะ
เตรียมแคปหน้าจอเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอสวยๆเนาะ ของแมวเหมียวอ่ะว่ามาตา
ว่ามันไว้เนาะ
อ้อมไว้อ้อมไว้บ่ให้ออกไปทางใดให้ออกอยู่สปป.ลาวพ่อ
สามหนึ่ง
อ้อมสามหนึ่งไว้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
ตัวเก่งเลย
ค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าฟังไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ตัวนี้นะครับที่ครู
เน้นให้สี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้อง สามตัวหางเดียวเม็ดเดียว แข็งแข็ง
ครับ หมดเป็นหกสามเดียวเลยเก้าสามเดียว
เก้าสามเก้าสามเอียวเก้าสามหนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณตาเด้อตา
เออ ถึงตัวเลย
ตา
อ่าเตรียมตัวเลย
อวยพรให้ เอฟซี เนี่ยอวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ยออกอากาศแล้วเด้อนี่
เด็กผู้ใดที่หลายที่หลายผู้ใดที่หน่อยที่หน่อย
<laughs> ได้ยินบ่พ่อแม่พี่น้อง
นั่นก็รอด จนเล็กน้อยมู่นั่นมันว่าเนาะ โอ้ยปล่อยไงไปเลยเจ้าก็ถือดูกระดอกกระเดียเจ้าได้มามาจะใส่สูตรเจ้าก็เลยสูตรพิเศษไว้เลย
พุ่นน่ะตาว่าสูตรพิเศษพ่อแม่พี่น้องเอ้าอวยพรให้ เอฟ ซี อีกแน่ว่าซื้อหลายถือหลายแล้ว
ไปเรียนมาจากอิสราเอลบ่ได้สูตรนี่
โอ้ตาเพิ่นไปเรียนมาจากอิสราเอลว่าซั่น
ธรรมดาเลย ไปเก็บของห้างที่นั่นเรียนเอาต้องเขามา
ค่ะ เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อตา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงตาแล้วเนาะ ได้ยินเสียงชัดเจนแล้ว ที่ตาบอกว่าว่ามีตัวใดแน่ อันผู้ใดสิตามของตากะ เอาจัดไปพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดตามที่เห็นพ่อแม่พี่น้อง ได้ฟังเสียง แมวเหมียวไปแล้วเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงคือพรุ่งนี้ค่ะลงให้ก่อนหนึ่งวันกราบขอบบุญขอบคุณตาอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้ไปสปป.ลาวสู่ขู่สู่คนถึงจะให้หลายหางเน้นให้แค่สี่หาง จับตามองตัวเด่นของตาเข้าตลอดกราบขอบบุญขอบคุณคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง